ก่อนที่จะไปดูคลิปก็ฝากกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Peejaa นะครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนแลงๆครับผมนะ สวัสดีพี่น้องทั้งในประเทศและต่างประเทศครับผม พบพ้อกับ Peejaa คือเก่า มามื้อนี้มีแนวกินบ้านๆครับผมนะ มีแนวกินบ้านๆมานำเสนอพี่น้องให้กลืนน้ำลายนำคือเก่าครับผมนะ มื้อนี้ได้เป็น ผมให้เบิ่งใกล้ๆ เป็นแกงขี้เหล็กนะ แกงขี้เหล็กนะ ใส่หนังงัวครับผมเนี่ย นี่แซ่บๆครับผมนะ แล้วก็นี่ได้เป็นอันแกงหัวปลาใส่ดอกอัน เอิ้นดอกอิหยังก่อนเนี่ยพี่น้อง ผักกาดดอกนะ ใส่ผักกาดดอก นี่ ใส่ผักกาดดอก อันนี้เฉพาะมีเฉพาะหัวนะครับ มันหัวใหญ่ไหมนะ ได้มาหัวหนึ่งนะ แล้วก็มีกุ้งครับผมนะ มีกุ้ง บ่ต้องเว้าหยังหลายพี่น้อง จัดเลย ใส่แกงขี้เหล็กเบิ่ง กุ้ง เอ้ย ผมอบเอา เขาเจ้าว่าหัวมันนี่แซ่บนำไส้ครับ นี่ไส้มัน ไส้ใหญ่เลยครับผม นี่เป็นไส้ปลาค่อนะ มื้อนี้บ่ต้องเว้าหยังหลายนะพี่น้องนะ ใส่อย่างเดียว คือมาไอดูดหัวให้เนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย อายพี่น้องเอ้ย ปลานี่เบิดหม่องแซ่บก็อยู่หัวแหละพี่น้องเอ้ย นะ ผู้ใดบ่กินหัวปลานี่ คิดผิดคิดใหม่เลยเด้อ นี่มันอยู่นำหม่องนี้ครับนี่ หม่องแซ่บมัน โคตรมันอะ กระดูกมันแข็งนะ ระวังนะครับ ปลาค่อเนี่ย บ่ธรรมดานะ กุ้งอบ ตัวสุดท้ายป่ะ ตัวสุดท้ายพี่น้อง สาดจนเบิด น้ำสาดจนเบิดครับผม แซ่บหลาย พอแล้วพี่น้องเนาะ พอละ ขออนุญาตกินน้ำมาได้บัดเด้อ คนเฮานี่ถ้าบ่ได้กินข้าวนี่มันหงุดหงิดพี่น้องนะ พอได้กินแล้วก็ค้านนะ <laughs> มันเป็นธรรมชาติตัวพี่น้อง สุดท้ายคือเก่าแหละครับนะ ก็ฝากกดติดตามนะ ฝากกดติดตาม กดไลค์นะครับเนาะ แล้วก็กดแชร์ครับผมนะ ถ้ามัก ถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังครับนะ ถ้าบ่มักก็ผ่านไปได้เลย ผมบ่ได้อิหยังมากมายนะครับเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับผม ครับ สวัสดีครับ